สวัสดีค่ะ พ้อกับยายไพวัลย์คนเก่าคนเดิมเด้อจ้า มาอีกแล้วค่ะ มาผู้เดียวอีกแล้วมื้อนี้พาพี่พาน้องมากินข้าวนอกบ้านเด้อจ้าเด้อ อยู่ผู้เดียวกินผู้เดียวนี่ละหมู่เขาก็บ่ว่างจักคนพี่น้องมื้อนี้มีลาบไก่บ้านพี่น้อง ลาบไก่บ้าน กับต้มไก่แบบแซ่บเลยพี่น้อง ผักคือเก่า <coughs> ผักเต็มจานคือเก่าจ้ะ มามาพี่น้องมามากินนำกัน ซดต้มไก่ฮ้อนๆ เพิ่งจะมีแดดพี่น้อง เพิ่งจะมีแดดมื้อนี้ละ ก็เลยอยากโซ่กินข้าวนอกบ้านแซ่บพี่น้องแซ่บ ลาบไก่เหนียวพี่น้อง ลาบไก่บ้าน มามาพี่น้องมากินนำกัน อืม บ่ถ่าไผแล้ว หมู่ก็บ่ว่างจักเทื่อ ยายวันดีก็ไปฉีดวัคซีนเข็มสองมา ป่วย ยากแต่นำโควิดพี่น้อง ซัดผู้เดียว เสือผู้เดียว ข้าวเหนียวฮ้อนๆพี่น้อง แต่ว่าบ่ค่อยเน้นดอกข้าว อิ่มไว แน่น เน้นผักเนาะพี่น้องเนาะ สลัดพี่น้อง อืม สูตรดำต้มไก่ฮ้อนๆพี่น้อง อืม เมื่อวานนี้ลาบปลาเผ็ดเผ็ดแห้งหลายพี่น้อง ขัวบักพริกน้ำพันในร่องกับเขาวตักสอนบักใหญ่กินกันทั้งกินทั้งเผ็ดทั้งแซ่บทั้งไห้ทั้งห่องเมื่อวาน มื้อนี้ลาบไก่บ่เผ็ดปานใดพี่น้อง พอสู้ไหวอยู่ ลืมเอากระดาษมานำพี่น้อง กินข้าวนอกบ้านพี่น้องมันแซ่บ อากาศเพิ่งจะดี ดีกับพอดีแห้งเนาะพี่น้อง มื้อนี้ก็ประมาณสิบสี่สิบห้าองศาเท่านั้นล่ะดีอากาศดีเพิ่น ต้นหอมพี่น้อง มาเด้อเจ้าดีมาเด้อยายนั่นมาเด้อ ลาบไก่เหนียว พวกเจ้าเนี่ยให้แต่คอยจัดทุกมือมือได้ก็ได้ให้แต่จัดผู้เดียว สดน้ำต้มหอนๆพี่น้อง แซ่บพี่น้องแซ่บ ลงคอพี่น้องนี่แห้ง แซ่บแซ่บแซ่บ ดอกหอม กำลังออกดอก อืม ไก่เหนียวพี่น้อง ซื้อไก่มาตัวหนึ่งไก่เขาเจ้าฝรั่งเขาถอนขนให้เอง บ่ได้ซื้อตลาดพี่น้องซื้อไก่น้ำบานเขาเจ้า ไก่พันไข่ เขาเจ้ารู้แล้วแต่เขาเจ้าก็มาถอนขนขายให้ เหนียวแห้งแต่ว่ากระแสบพี่น้อง ไก่พันธุ์มาหลามมาแสบ มื้อเช้านี่ก็ปลูกบักแตงไปแล้วพี่น้อง ปลูกไปเที่ยวก่อนบ่เกิดหนาว ปลูกใหม่อีก ถ้าสิเกิดบ่เกิด อืม ลงคอพี่น้อง อยากแต่น้ำโควิดพี่น้อง ไปหามาสู่คนก็ยาก จะงามได้มันสิไปเนาะพี่น้องเนาะ หมู่พวกก็ไปหากันก็ยาก นี่หมู่ทุกคนยายวันนี้ยายนั่นได้ฉีดยาวัคซีนหมดแล้วยังแต่ข่อย จองคิวก็ยากยากพี่น้องช่วงนี้ โอเคเนาะพี่น้องเนาะคลิปนี้กันถืกใจก็กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อจะติดตามคลิปต่อไป สำหรับคลิปนี้กับซ้ำนี่ละพี่น้อง สวัสดีค่ะ